ไม่ไหวหน้าประกาศตัดขาดคืนเงินแม่ บ้านสวนตั๊กแตนชลดา ออกแกรมมี่ หอบล้านกลับบ้านนอก ขับเหล็กลุยทุ่ง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่มีผลงานเพลงและสร้างชื่อเสียงให้แฟนคลับได้ติดตามตลอดมาสำหรับนักร้องสาวตั๊กแตนชลดา จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวซื้อบ้านหลังใหญ่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองได้สำเร็จได้ประกาศขายไปและวางแผนไปอยู่สวนใช้ชีวิตแบบพอเพียง โดยตอนนี้ตั๊กแตนชลดาได้ไปซื้อที่ขอนแก่นทำสวน พบพรธรรมชาติสุดๆใช้ชีวิตแบบบ้านๆอยู่แล้วมีความสุขมากๆด้วย บ้านสวนนี้เห็นในอินเทอร์เน็ตมาเห็นของจริงแล้วชอบบรรยากาศก็เลยซื้อไว้ ตอนนี้ก็ต้องบำรุงดินก่อน และจะซื้อรถไถมาไถพรวนดิน และก็มีไก่ไข่ มีแปลงปลูกผัก ขุดบ่อเลี้ยงปลา เวลาเลิกคอนเสิร์ต หัวใจมันอยู่ที่นี่ มีเวลาแค่ช่วงเช้าถึงเย็นก็มา ขับรถจากรังสิตมาถึงขอนแก่น ซึ่งงานจ้างส่วนใหญ่จะอยู่ภาคกลาง แต่ก็อยากมาเพราะมันเป็นความสุขยอมเหนื่อย เพื่อที่จะได้มาอยู่ที่นี่ ถึงแม้จะปลูกผักหมดก็ตาม เริ่มตั้งแต่ต้องมาทำไผ่เอง ถางหญ้าเอง แม้ว่าชีวิตในโลกมายาจะสวยหรูดูแพง แต่ก็ไม่ลืมความเป็นลูกชาวนาที่ติดดิน กับวิถีที่สุดแสนจะเรียบง่าย ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริง และก่อนหน้านี้ตั๊กแตนชลดาก็ยังเคยใช้ชีวิตเรียบง่าย หันมาขายของเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอีกด้วย โดยตั๊กแตนชลดานั้น เธอก็ไม่ได้หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาใช้ชีวิตแบบพอเพียงสวมบทเป็นแม่ค้านำไข่ไก่จากฟาร์มพบพรซึ่งเป็นฟาร์มของเธอเองมาขายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านนั่นเอง ก่อนจะเดินทางไปออกงานต่อในช่วงค่ำเรียกได้ว่าสาวตั๊กแตนนั้นได้ใช้ชีวิตสมถะและพอเพียงสุดๆ พอชีวิตเธอเจออะไรมามากกว่านี้แล้วทำให้การลุกขึ้นสู้ชีวิตนั้นเป็นอะไรที่สบายมากสำหรับเธอคนนี้และล่าสุดก็มีเรื่องให้หลายคนให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย เมื่อตั๊กแตนชลดาประกาศตัดหญ้าตนเอง โดยออกมาโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ ขอญาติที่บ้านนอกใช้น้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้แค่สิบกว่าต้น คือขอไม่ได้หวงแม้กระทั่งน้ำที่บ้านนอก ทั้งที่มันเป็นบ่อ และตัวคุณก็ไม่ได้อยู่ทำประโยชน์อะไรให้กับมันเลย และตัวคุณไปอยู่ไกลคนละจังหวัดกันเลย และบอกแม่และน้องของคุณด้วย อย่ามายืมแม่ฉันอีก และต่อไปนี้คุณไม่ใช่ญาติของฉันอีกต่อไป